ข้าวจี่ไหม้พี่น้องเอ้ยลืมเบิ่งเมื่อกี้ออกไปแป๊บเดียวไฟมันแห้ง ไหม้ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาพี่น้องนะ เอาแบบนี้แล้วครับ ราดเลย กราบสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องสยสไตล์อีสานนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา เฮ็ดเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ไป เที่ยวที่เวียงจันทน์นะครับหรือสปป.ลาวนะครับพี่น้อง ก็ได้ไปกิน นะครับ เมนูนี่แหละแต่ธรรมดาแต่มันบ่ธรรมดานะครับมันเป็น เขาเรียกว่าเป็น อาหารของ อีสานนะครับของอีสาน ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะครับ ก็ มีประเพณี ตามอีสานนะครับประเพณีนี่ก็จัดขึ้นมา ก็เฮ็ดเมนูนี้ขึ้นมาพร้อมนะครับ แบบว่า ลูกชายก็มักกินนะครับก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าเฮาสิมาเฮ็ด ข้าวจี่พี่น้อง ชาวอีสานเฮาคือรู้จักข้าวจี่นะครับข้าวจี่ธรรมดาแต่ว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง เอาสูตรนี้มาจากประเทศลาว นะครับประเทศ เวียงจันทน์เนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเฮาเนี่ยนะครับพี่น้อง แต่ว่าคนอื่นอาจสิเคยเฮ็ดนะครับในประเทศไทยเฮาเนี่ยล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่า มันบ่ค่อยมีอะครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกันนะครับมาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับจั่งใดก็ เบิ่งแล้วก็ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับกับช่อง สยสไตล์อีสานนะครับกินง่ายๆนะครับ แบบสบายๆสไตล์อีสานนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบกันเลยนะครับว่ามันมีหยังแหน่ครับไปกันเลยครับพี่น้อง เนาะก็มี พริกผงนะพี่น้อง ผงชูรสแล้วก็รสดีแล้วก็ไข่2ลูกนะพี่น้องแต่ตอกไข่กันนะครับ
เฮ็ดข้าวจี่ยักษ์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไข่สองคู่ ไข่สองหน่วยไปเลยครับ ซอสครับ ผงชูรสแล้วก็พริกไทยแล้วก็ ผงปรุงรสรสดีครับใส่เลย แล้วก็ พริกผงครับ พอประมาณนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเผ็ด พริกไทย แบบหอมอะครับเป็นรสแบบนี้ครับหน้าตา เดี๋ยวเราเอาข้าวจี่ไปย่างนะครับพี่น้องให้มันเหลืองๆแล้วเราก็เอานี่ท่าเอา น้ำปลาแดกท่านะครับ วางเลยครับพี่น้อง วับนี่ ข้าวจี่ยักษ์ จีมันเหลืองๆพี่น้อง ความเหลืองในทีแล้วทาปลาแดกเลยครับพี่น้อง พอทาปลาแดกแล้วก็ทาจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับด้านนะครับ รอแป๊บรอแป๊บ ช่วง ฝั่งนี้เอาทาปลาแดกอยู่นะครับ ต้องเฮ็ดเร็วๆนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเฮ็ดซ่านี่รับรอง ไหม้ครับพี่น้องไหม้บ่ได้กิน
โอเคครับ วันนี้ก็ข้าวจี่เฮาก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งเอาครับเนาะ ข้าวจี่ทาปลาแดกครับ จี่ใหญ่โอ้โห แบบ ไหม้แน่เล็กน้อยครับพี่น้องแต่ว่า สุดยอด ลองชิมกันเลยครับ เห็นแล้วก็ชิมให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง แบบว่ามันหอม มันหอมปลาแดก แล้วก็หอมไข่ จะมีความมันของไข่นะครับพี่น้อง แล้วก็จะมี พวกกลิ่นพวกพริกไทย ผงปรุงรสนะครับซอส ลองจิ้มน้ำจิ้ม ปลาร้าเบิ่งครับ สุดยอดครับ สุดยอดพี่น้อง เขาทาปานเรือครับ เป็นเมนูแนะนำเลยครับ กินง่ายๆสไตล์อีสานนะครับ ผู้ใดสนใจกัน เอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ แซ่บ พี่น้องแซ่บให้ลูกให้หลาน เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินครับ สุดยอดน้องเอ้ย ข้าวจี่ ธรรมดาแต่บ่ธรรมดาครับ ข้าวจี่ทรงเครื่อง พี่น้อง ปรุงรสใส่ปลาแดกใส่พริกไทย ซอสหอย ซอสฝาเขียว ข้าวทาปันเรือ ใส่ผงชูรส ขาดบ่ได้คือผัก ผักหน่อยผักหลายต้องมีผักครับพี่น้อง เปาโซย่อ มากินผักครับ สุดยอด นั่งขัดสมาธิบ่แม่นแนวครับขอนั่งยองๆเลยครับพี่น้อง แซ่บ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ ผู้ใดมักนัวก็ใส่เครื่องปรุงหลายๆครับ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาพี่น้องนะ เอาแบบนี้แล้วครับ ราดไปเลย เอาน้ำให้ผมนะครับ สุดยอด บ่ อันนี้เพิ่นบ่ได้จ่ายผมนะครับ สุดยอดครับ เอาครับปันเรือพี่น้องเอ้ย แซ่บ ข้าวจี่บ้านเฮาเลยครับ แต่ว่ามันใส่ เครื่องปรุง คือกับเฮาหมักไก่นั่นล่ะ ใส่ไปเลยแต่ว่าพิเศษคือทาปลาแดก จุดเด่นมันคือตั้งทาปลาแดกแล้วมันสิหอมของปลาแดกนะครับ ความหอมของปลาแดกมันซึม เวลาโดนไฟแล้วมันซึมเข้าไปกับ เนื้อข้าวข้างในอะครับ ถ้าข้ามไป เวียงจันทน์นะครับ ต้องซื้อกินนะครับ ข้าวจี่ทาปลาแดก อาจสิเฮ็ด บ่แซ่บส่ำของเพิ่นนะครับ ของผมนี่สุดยอด แบบว่ามันแบบ ฟินนะพี่น้อง น้ำเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย น้ำแข็ง กินบ่ได้ ใบพลูคาว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะพี่น้อง ไม่ได้พี่น้องเบิ่ง วิถีอีสาน กินง่ายๆ สไตล์บ่าวซอย่อ นะครับ อีสานบ้านเฮามีก็กิน บ่มีก็ได้กินคือเก่า เราคนอีสานบ่อึดแนวอยากแนวกินนะพี่น้อง กินได้เบิด อย่างนี้กัน ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ผมนะทีมงานเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับพี่น้อง